ก็สวัสดีทุกท่านมาพบกับ เอ ยู Aonpee ya แชแนล นะครับ อันนี้ก็มาอยู่กับ เอ ยู Aonpee ya นะครับ ก็มาอยู่ในไลน์เอ้ยไลน์นะฮะ อันนี้ ก็จะมาอยู่ในคนสายเกรียนนะครับ จะไม่เป็นคนสายเหลืองนะฮะ จะเป็นคนสายเกรียน นะฮะ ผมจะเขียนนี้นะฮะ อืม สายเกรียนนะฮะ จะเป็นเด็กเกรียนตลอดไปนะฮะ ไม่ทราบว่าจะเป็นเด็กเกรียนหรือไม่เด็กเกรียนนะฮะ นะฮะ นะ แล้วกูจะพูดอะไรเนี่ย อยู่ใน ก็มาอยู่กับ ไอ้ ลูกเสือควายนี่อยู่เดิมนะฮะ ที่เพิ่มเติมคือความเกรียน หืม อะไรอ่ะ จ้า นอน เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว โอ้ยสัตว์ พอเถอะ อายคนดู ไม่เชื่อใช่ไหม อือฮะ เราทำให้เขาเชื่อนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ เออ เรื่องของมันนะฮะ มันไม่เชื่อช่างมันเป็นไรนะฮะ เชื่อยัง <laughs> จ้ะ โอ้แล้วเราก็จบกันไปกับ <laughs> เดี๋ยวนะ แล้วเราก็จบไปกับไอ้นี่นะคะ ช่วงเมื่อกี้ขอหยุดไปเมื่อกี้นะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าใครอยากกดไลค์กดแชร์เป็นทางนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ